เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast ครับ สวัสดีครับผม ก็บอกว่าหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์ในบ้านเราเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีนะครับบางช่วงเวลานี่เหมือนกับซีรีส์อเมริกันที่แบบ 24 ที่แบบโอ้โหมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายใน 24 ชั่วโมงอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับแล้วก็มันมีหลาย emotion มากนะครับบางคนก็บอกโอ้โหมันช่างดูเหมือนสิ้นหวัง อะไรก็ว่ากันไปโอ้โหทำไงดีครับเล่นเกมครับเล่นเกมทีนี้เราก็ต้องหาเกมอะไรที่ มันสิ้นหวังที่สุดใช่ไหม เกมอะไรที่แบบมันทำให้รู้สึกสิ้นหวังสิ้นหวังแบบอ่ะแต่อย่างน้อยมันเป็นเกมมันก็น่าจะพอมีทางออกอะไรบ้างนะครับก็ เอาจริงๆผมไม่ได้เล่นเกมคอมพิวเตอร์มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมพวกแนว Real Time Strategy เนาะเกมแรกที่ผมเล่นเนี่ยน่าจะเป็นแบบ Red Alert อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้มีใครรู้จักแล้วหรือยังแต่ว่า มันโด่งดังมากในยุคสมัยนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะแนะนำเกมอินดี้แนว Survival City Building นะครับที่ให้ความรู้สึกเหมือนคุณกำลังสิ้นหวังมีเรื่องที่จะต้องคอย manage บริหารจัดการอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมก็จริงๆแล้ว วันนี้เนี่ยจะแนะนำเกม Ixion นะครับซึ่งมันไม่น่าจะมีใครรู้จักเพราะมันเป็นเกมอินดี้มากๆนะครับออกมาเมื่อประมาณ สิ้นปีที่แล้วนะครับผมเองก็ได้ยินชื่อเกมนี้ผ่านๆนะครับ เราก็ดูสนใจก็เลยเข้าไปลองเล่นดูนะครับหนีออกจากโลกความเป็นจริงบ้างมันคล้ายๆเกม Frostpunk ก็เป็นเกมอินดี้เหมือนกันแต่ว่าคนจะรู้จักเยอะหน่อยออกมาหลายปีแล้วนะครับก็ Frostpunk เนี่ยก็เป็นเกม City Building เหมือนกันนะครับพูดถึงประมาณว่ามวลมนุษยชาติแบบมันโลกมันหนาวเหน็บมากอากาศมันหนาวจากสภาพแวดล้อมที่มันเรื่องพระอาทิตย์อะไรบางอย่างผมก็จำไม่ได้ละแต่ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ผมเล่นเรารู้สึกว่า มันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังจดจำอยู่ถึงวันเนี้ยแบบเล่นไปหลายปีแล้วแล้วก็เล่นจนจบอ่ะคือจำได้ว่าแบบ ตอนท้ายๆของเกมนี้มันรู้สึกแบบเฮ้ยจะรอดไหมวะเนี่ยมันโหดร้ายขนาดนี้เราจะรอดไหมแล้วก็พอมันเหมือนแบบ แสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วอยู่ดีๆรอดโอ้โหมันโล่งขึ้นมาอ้าวรอดแล้วเหรออ้าวรอดแล้วโอเค อะไรประมาณอย่างนั้นแล้ว Ixion นี่มันคือเกมอะไรกันแน่เนี่ยอ่ะ มันเป็นประเภท เกม City Building Survival Game อันนี้ผมเรียกตั้งชื่อให้เอาเองแล้วกันนะประเภท categorize ของเกมนี้มันเป็นเกมอินดี้ครับคล้ายๆ Frostpunk ที่เกริ่นไป มันเป็นเกมที่คุณเล่นแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนสิ้นหวัง และมันจะมี Factor negative factors ต่างๆ ปัจจัยเชิงลบที่จะค่อยๆ เข้ามา อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็อ่ะ เกมแล้วมันเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่อยากจะ spoil นะครับ เอา no spoil นะใน EP นี้นะครับ ก็มันเป็นเกมที่เราเป็น administrator นะครับ เป็นผู้ดูแล spaceship นะครับผมที่ เหลือรอดอยู่ใน จักรวาลหลังจากโลกใบนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็ เรา กำลังพา มวลมนุษยชาตินะครับ ไปหา planet ใหม่ที่จะทำให้เราดำรงชีวิตนะครับ สืบพันธุ์ ต่อไปได้อะไรประมาณเนี้ยเพื่อแบบอ่ะคล้ายๆแบบฟังแล้วคล้ายๆ Interstellar นิดๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในระหว่างเนี้ยเราก็ต้องดูแล ประชากรดูแลอะไรหลาย ๆ อย่างมากกับ Spaceship นี้นะครับผมที่ มันมี element ของ City Building นะครับ สร้างฐานมี element ของ Resource Management นะครับ ต้องคอยเก็บ Resource ต่างๆ Population Management นะครับ ดูแลประชากรเรื่องของอาหารที่อยู่อาศัย คล้ายๆกับเกมแนว SimCity แต่มันไม่ใช่นะครับ อะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมเรื่องของโรงพยาบาลอะไรต่างๆนะครับ เรื่องของการสร้างโรงงานเพื่อแปรรูปวัตถุดิบนะครับผมการซ่อมและที่สำคัญคือการคอยดูแล ยานลำนี้ให้อยู่ในสภาวะปกตินะครับ ซึ่งมันจะต้องผ่านอยู่ในอวกาศเนาะซึ่งอวกาศมันก็อาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามา เพราะนั้นเราก็ต้องคอย maintain แล้วก็ซ่อมยานลำนี้ให้มันอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ตลอดเวลา นะครับ แล้วมันก็ต้องคอยซ่อมมันคอยหา material มาซ่อมอย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันมีปัจจัยหลายปัจจัยมากที่ จะต้องคอยบริหารจัดการ คอยดูแล และถ้าเกิดอะไรบางอย่างที่มันผิดพลาด มันก็มีโอกาสที่แบบ แล้วมันมีโอกาสผิดพลาดได้ตลอด ถ้าเกิดเราเกิดหลงลืมหรือไม่ทันได้อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเริ่มไปแล้ว เพราะอย่างหนึ่งก็จะกระทบอย่างหนึ่ง แล้วก็กระทบไปเรื่อยๆนะครับ มันมีสิ่งที่เขาเรียกว่า snowball effect นะครับ มันอาจจะฟังเหมือนไม่ใช่เกม มันก็ประมาณนั้นแหละครับ มันเป็นอะไรที่ท้าทายมาก เรียกว่าอาจจะต้องรู้สึกเครียดนิดๆ เหมือนชีวิตจริง แต่มันก็จะแบบ satisfying มาก มันจะแบบรู้สึกอิ่มเอมมาก เวลาเราไปคิดอะไรบางอย่าง เหมือนชีวิตจริงเลยนะครับ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าเราอยากจะหนีโลกความเป็นจริงที่ดูสิ้นหวังนะครับ บางทีดูตึงเครียด ก็สามารถมาเล่นเกมแนวนี้ได้ ซึ่งก็ให้ความท้าทาย ฝึกสมอง challenge stress และรู้สึก accomplish เวลาเราผ่านอะไรไปบางอย่างได้นะครับ เพราะในระหว่างที่เราเล่นเกมนี้มันจะมี feeling ที่เราจะรู้สึก อาจจะรู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่ามันยาก รู้สึกว่า มันสิ้นหวัง สิ้นหวัง ใช่ สิ้นหวัง รู้สึกมันจะเป็นไปได้ไหม มันเหมือนเป็นไปไม่ได้ รู้สึกว่า มันใช้พลังเยอะมาก รู้สึกว่ามันจะ ไปถึงขนาดไหน มันจะค่อยๆไต่ระดับ มันจะมีการไต่ระดับจากความยากไปยากขึ้นและยากขึ้นมากๆ จริงๆแล้วเกมมันเลือกความยากได้นะครับ แต่อันนี้ผมเล่นในระดับความยากที่แนะนำ normal difficulty นะครับผม ถึงแม้จะอย่างนั้นเนี่ย มันเป็นเกมที่ดีนะ จริงๆแล้วอะผมว่ามันเป็นเกมที่ มันได้ฝึกความทะเยอทะยาน ผมว่าสำคัญมากเลยที่แบบ คือในชีวิตจริงบางทีเรามักจะท้อ หรือเราก็สิ้นหวังตามใช่ไหมแต่พอเรามาเล่นเกมแบบนี้มันฝึกมัสโซที่แบบว่า ทำให้เราต้องพยายามอ่ะ ต้องสู้อ่ะ ต้องลุยอ่ะ ต้องมีความแบบ determination ที่ ไป ลุยจะทำยังไงให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ เพียงผมเล่นเองก็ reload ไปหลายรอบ replay ไปหลายรอบ คืออย่างน้อยในเกมอ่ะมัน reload ได้ restart ได้ นะครับ แต่ในชีวิตจริงมันทำไม่ได้ แต่สิ่งที่มันใกล้เคียงกับชีวิตจริงคือว่า ไอ้ spaceship เนี่ยมันออกมาจาก โลกถูกไหม ในตลอดระยะเวลาที่เราเล่นเกมทุก chapter เนี่ยมันต่อเนื่องกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำตั้งแต่ตอนแรก resource ที่เราเก็บการฐานอะไรต่างๆที่เราสร้างอยู่ในไอ้ spaceship แล้วเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คือถ้าคนเล่นเกมอื่นมาที่เป็นแบบพวกRed Alert หรือเกมใหม่ๆ พวก City Building ทั้งหลายบางทีอ่ะมันมาฐานใหม่ ด่านใหม่ เริ่มต้นใหม่ใช่ไหมแต่มันอาจจะยากขึ้น แต่เกมนี้ไม่ใช่ เกมนี้มันมาสภาพแวดล้อมใหม่ เหมือนเราไปที่ที่ใหม่อ่ะ แต่มันก็เอาลำนี้ไปด้วย เอาทุกๆอย่างที่เราทำไปด้วย เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างที่เราเล่นมาตั้งแต่ต้นมันก็จะแบบ carry on ไปเรื่อยๆ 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 นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเราเกิดแบบ มันอยู่ในจุดที่เลวร้ายมากนะตอนนั้น เพราะเราไม่ได้เตรียมพร้อมได้อย่างดี เราก็เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยชีวิตเรา reset ได้ในเกมนะครับ แต่ทุกๆอย่างที่เราทำตั้งแต่แรกอ่ะ มันมีผลไปถึง moment ไม่ว่าเราจะอยู่ใน moment ไหนหลังจากนั้นนะครับ ก็ ผมให้ 8.5 แล้วกัน ยังเล่นไม่จบนะครับ ก็รู้สึกยังไปไม่ถึงไหนนะครับ ก็ มันเป็นเกมที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้รับการท้าทาย และคุณอยากจะรู้สึกว่าคุณอยู่แบบบางครั้งอยู่ หน้าผาอยู่แบบ มันไม่เคยมีอะไรสักทีอะเดี๋ยวอาหารมันจะพอไหมเดี๋ยวมันจะ มีเกิด raw material หมด มันจะซ่อม ชิปไม่ทัน มันจะมีอะไรต่างๆ มากมายที่ทำให้เรารู้สึกเรา on edge ก็คือแบบอยู่ในสภาวะที่แบบว่าเต็มไปด้วยความกังวลต่างๆ ว่ามันจะออกมาโอเคหรือเปล่า จะรอดไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ย มันเป็นเกมที่ดีนะ เหมาะที่จะเล่นวันเสาร์อาทิตย์ และมันเป็นเกมที่ดีที่เหมาะที่จะคลายเครียด หลังจากที่ทำงานที่อาจจะเครียด หรือมีความกังวลหรือรู้สึกสิ้นหวังอะไรก็แล้วแต่มาเล่นเกมนี้นะครับ แล้วจะทำให้เรารู้สึก อาจจะได้ energy ที่จะสู้อะไรหลาย ๆ อย่างมากยิ่งขึ้น แม้ว่าเกมมันจะใช้พลังเยอะก็ตาม นะครับ อย่างน้อยในเกมก็ reload แล้วก็ restart ได้ นะครับ ก็เป็นการแนะนำเกมแบบงง ๆ นะครับผมก็ available บน Steam นะครับ บน PC ชื่อว่า Ixion IXION นะครับ ก็ เป็นเกมที่ยาก เหมาะสำหรับคนที่อยากท้าทายอีกรอบหนึ่ง สามารถลองไปเล่น Frostpunk ดูก่อนได้ เหมือนจะน่าง่ายกว่านิดนึงมั้ง นะครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลย นะครับ ก็ ถ้ารู้สึกท้อแท้เป้าหมายของเกมนี้คือสู้ต่อไปนะครับ ก็ถ้ามีอะไรที่เป็น message อย่างชัดเจนก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ ลุยกันต่อครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.